สำบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง หมอบ้านนอกพี่น้อง มาพ้อกันอยู่เฮือนยายเงิงพี่น้องเอ้ย มามาเล่นนะเพิ่นน้อยหนึ่งพี่น้อง มากับบ่าวซินนท์แน่พอเอานั่นนำพี่น้อง มาเวียกน้อยหนึ่งนะพี่น้องแต่ว่า มามาเบิ่งเขาเพิ่นตอนนี้พี่น้อง เขางามมาเลยพี่น้องนะ เขางามขนาดเขายายเงิงพี่น้องเอ้ยนี่ ให้เบิ่งเขาพี่น้องเขายายเงิงพี่น้องเอ้ย แม่น
อาซานะบ่
เฮ็ดหยังยาย
เออ <laughs> เว้ยตัดเล็บมือสบายดีพี่น้อง
เอ้ ยตัดเล็บเสริมความงาม
ตัดเล็บพี่น้องเลย
เสริมความงามบ่
เออ <laughs> จะได้มันดำปื้อ
ของอ่านเฒ่าได้ตัดให้เราอยู่
บ่นะตัดไฟตัดมันนี่แหละ
เอาก็จะว่าตัดให้กันเพราะ
อ่า บ่ตัดไฟตัดมัน
เอาก็ตัดให้กันแต่เฒ่าผู้เฒ่าอยู่ตรงกันก็ตัดให้กัน
อืมอืมสบายดีพี่น้อง
เด้อสวัสดี มาเล่นน้ำยายเงี้ยพี่น้องมาเนี่ย
อันนี้ก็เออมี หมอบ้านนอกเพิ่นมาหลินนำเนาะ
มาเล่นน้ำพี่น้อง
อืม ค่ะ
หมอก็แม่นลูกก็แม่น
ขอฝากช่องในเด้อหมอบ้านนอกเนาะ ขอฝากช่องและกดไลค์กดแชร์เบิ่งหมอบ้านนอก
<laughs> ครับ กดติดตามหมอบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
บ่ได้มาจักเตือพี่น้องมาแต่หึงแล้ว
เออ อืม
หาก็มาแวะมานี่
เออมาแว่มื้อนี่อ่ะ
มาพอเพิ่นเสริมความงามพี่น้อง ตัดเล็บ
<laughs>
พ่อใหญ่ก็นั่งคำข้าง
อ่าสวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังนั่งเฮ็ดหยังนั่งเล่นซื่อๆ
นั่งเล่นซื่อๆหัวใจพ่อหมดหมูเรียกเลย
เออ ฝากเออ ฝากกัน
<laughs> อันนี้ภาพหมดเวียกแล้วพี่น้อง
ติดตามเพิ่นนี่ติ แอ
สิคนหาคนกาแล้วเนาะ
หมอบ้านนอกนะ
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนติดตามหมอบ้านนอกให้เด้อ ให้คุณจ้างน้ำหมูแน่
นั่นอยากดังน้ำหมูพี่น้องอยากดังคืออันส่องยายเงิงพี่น้อง ครึ่งหนึ่งของยายเงิงก็เอา
เออ
<laughs>
กดไลค์กดแชร์เพิ่น เพิ่นกะ
สบายดีพี่น้องโอ้ย
ว้าย
หนังงามๆกว่าหรอก
นอนงามไปเลย
สบายดีพี่น้อง
ว่าเพิ่นแน่
นอนเล่นพี่น้องเลย
นอนเล็ดพี่น้องนอนเย็น อยู่เพื่อนพวกกับเป็นตะนอนเว้นขึ้นยังนี่พี่น้อง
แม่
มาในขี้ข้านคู่คนมันเป็นตะนอนก็เลยนอนเว้น
เป็นตานอน
เออเห็น
ช่องผู้ได้ช่องกันหมอบ้านนอกบ่
หมอบ้านนอก
เออหมอบ้านนอกกดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่ร้อย
พี่น้องอย่าลืมเขากดติดตามช่องหมอบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทุกอย่างค่ะพี่น้องก็ลงงัวก็ลงคุ้ยท่านก็กดไปโหลดพี่น้องเลย
<laughs>
เดี๋ยวสิได้แจ้งเตือนบ่พลาด
ขอบใจสัดซุยพี่น้อง มาตอนนี้มาพออัน
สบายดีพี่น้อง
มานั่นนี่นะพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
กับบาซินอน
อืม
พากันมายังนี่คือฮอดพี่มานี่
จะลงได้มาจังไดพี่
มา
ลงทางบ่
น้องมา
จักลงถีบลงทางมาจังไดล่ะพี่น้อง
พี่มันนี่
โอ้
เอ้ย
โอ้นี่
มา เพิ่งมาอาศัยพี่น้องเอ้ยบอกง่ายก็ได้
เพิ่งมาใส่
อืม
มันเล่นน้ำซุยบ่
มาเล็ดน้ำซะซุยน้ำสองยายเงิงพี่น้อง อืม
ตอนนั้นอยู่ใกล้ๆนี่คือสิมาคู่มือบ่
อยู่นี่ครั้งแรก
ฮะบ่ได้มาได้บ่นั้นก็มานำหมอบ้านนอกครั้งแรกเลยพี่น้อง
บ่ได้มาคู่มือบ่ เออ มานำมาบ้านนอก
ครั้งแรกคือกันบ่
เออบ่นั้นก็ได้ มาครั้งแรกพี่น้อง
เอาแต่เป็นครั้งแรกเนาะครั้งวันนะซ้ำกันเนาะ
เออ
คอยครั้งแรกเจ้าครั้งแรก
เออครั้งแรก
มาพร้อมกันให้แล้วเนาะ
มาพร้อมกัน
เอาอยู่บ้านใกล้กับมาพร้อมกับเพื่อนพี่น้องเลยพร้อมกัน ครั้งแรกแรกตัวแรก
ได้ยินแต่เสียงไก่น้อยห้องสนั่นอยู่
ไกลลายได้พี่น้องสัดสวัสดอยู่
ถามยายย่านอยู่โควิดจักรยานเนี่ย
ย่านนั่นแหละ <laughs> ย่านได้โควิดนี่
<laughs> คันย่านแหละ
<laughs> อืม
ปิดปากไว้ออกจากเฮือนจากซ่านแล้วให้ปิดปาก
โดยโดยโดย <laughs> โดย
อาศัยผ้าปิดปากไว้เวลาออกไปเฮือน
บ่ย่านได้อยู่ใกล้แต่คนภาคขั้วพี่น้องเอ้ย
ไปไปกลางบ้าน พอคนคนกักตัวอยู่ในศูนย์นี่ติดกับเพื่อนยายพี่น้อง
เอออยู่ในศูนย์ อ่าติดคนละภาคขั้วเลย
<laughs> คนละภาคหัวเลย
อืมย่าน
สาวสามสิบเมตรบริเวณที่เพิ่นอยู่โอ้ยบ่ฮอดซ้ำ
อืม บ่แลเออภาคทางซื่อๆ
ภาคทางซื่อๆพี่น้องเอ้ย คนละภาคทางซื่อๆยายละละย่าน
อืม อืมย่านย่านโควิดนี่พี่น้องเอ้ย
ออกจากเฮือนคือไปเฮือนพ่อใหญ่ก็ใส่ผ้าปิดปากไป
อืม เออแต่ว่าคัน
สำคัญ
คันออกเคลื่อนน่ะใส่อยู่คันไปทางนี้คันเฮาออกทางทุ่งเฮาบ่ได้ใส่
เออขับป่าขาดงกับบ่ใส่แล้วให้เอา
เออเออเฮา เฮาไปใส่เฮาไปหวยไปหยังเฮาบ่สู่เลาะได้พี่เฮาย่านเออ
อ่า
บ่สู่เลาะทางว่าซั่นซะ
คือไปซุมนุมไปซุมนุมเฮือนพ่อใหญ่ก็ให้ใส่ปากผ้าปิดปาก
ย่าน เออเออไป
สำคัญสุดผ้าปิดปากเนาะเอาใส่ผ้าปิดปากไว้
เออ เออเออ อันนี้ก็ขอขอบใจหมอเนาะเพิ่นเพิ่นเป็นหมอได้หมอบ้านนาได้พี่น้อง
<laughs>
อันนี้เออ
มาบ้านนอกพี่น้อง
หมอบ้านนากับเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอประจำอยู่ในนี้บ้านเฮาเป็นหยังกับเพิ่นและเบิ่ง
แล้ว
ถ้าไผอยากซักยมซักยากะ ไปซักน้ำเพิ่นนักเถื่อก็บอกเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นเป็นหมออยู่ในบ้านเฮา
แม่นแม่นแม่น บริการในบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
เออเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอกะอาศัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอออาศัยเพิ่นเพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมออยู่ในบ้านในเมือง
คือเฮาไปชุมนุม ไปชุมนุมคือมื้ออื่นสมมุติยกตัวอย่างคือมื้อเนี่ย
เออ อืม
คนหลายเฮากับฮู้ว่าไผไผติดมาแต่ไสบ่ฮู้เด้
เออเออ
บางเทื่อพ่อแม่เขาบ่ติดแต่ลูกเต้าเขาติดมาพ่อแม่
อันพัดแต่อ่า
เขาใส่ผ้าปิดปากไว้
อ่า
คันย้านนะ
พัดแต่โควิดมานี่ก็บ่ได้สู่ไปร่วมแม่ก็ได้อ่า
บ่ได้ไปบ่
บ่มีแต่พอเพิ่นเออมีแต่พอบ่ได้สู่ไปแล้วของเพิ่น
เออมีแต่พ่อเพิ่น ย้านย้านโควิด
เพิ่นเออย่านโควิดเพิ่นบ่ให้ไปใกล้ไปร่วมกันน่ะย่านพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
กาเทื่อว่าเป็นอะไรกะกับเพิ่นนี่แหละ หมอบ้านนอกนี่แหละเป็นผู้เบิ่งรักชมรักษาได้พี่น้อง
แต่แต่คันติดโควิดหมอก็บ่เข้าใกล้ได้พี่น้อง
อืมอืม อืม
คันยายติดโควิดหมอก็บ่เข้าใกล้หมอก็ย้านยายคือกัน
เออหมอ เออ
คันเป็นไข้เป็นหยังนะเข้าใกล้ได้แต่คันคันฮู้ว่ายายเป็นโควิดนี่โอ
เออเพิ่นกา เออเบิ่ง้บ้านเบิ่งเมือง
ยอมพี่น้อง เพราะโควิดมันอันตรายพี่น้อง
กะ ก็ขอขอบใจเพิ่นคือกัน
อืม
อืมกะให้ผู้มีขอกดไลค์กดแชร์เนาะให้มีผู้ติดตามเพิ่นแหน่เพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอได้พี่น้อง
เออ
ให้เพิ่น ผ่านไวๆแหละเพิ่นก็ติดตาม
ให้ให้ให้เพิ่นดังไวๆให้เพิ่นดังไวๆครึ่งหนึ่งของยายเงิ่งก็เอาพี่น้อง
หลายๆพี่น้องเออ เออ เอออันใดก็อาศัยเพิ่นนี่แหละบ้านเมืองก็ได้
โอ้บ้านเมืองอีก
เอออืมเพิ่นเป็นแพทย์ ประจำบ้านประจำเขตนี่แหละ อืม
มื้อนี้มาเล่นน้ำยายพี่น้องเอ้ย
กับแม่น้องเต้เนาะเพิ่นก็
แม่น
อืมกับแม่น้องเต้
เฮ็ดเวียกนำกันกับแม่น้องอาเต้พี่น้อง
อืม เฮ็ดอืม กับเพิ่นและเป็นผู้หลักจมหลักษาแถวนี่กับไผไข่ไผนาวกับมีแต่เพิ่นและหากวดหาเบิง
คันเพิ่นมานำก็ไปบ่มานำก็บ่ไปพี่น้อง
เออกะมีคนมานำแหละกับมีคนบ่นำกะเพิ่นบ่จักเพิ่นก็บ่ไปแล้วพี่น้อง
อ่า บ่ไปเออ
<laughs> อืม
อันไปหาอยู่ห้องหมอก็จะเห็นกันอยู่ห้องหมอพี่น้อง
อืมอืม แต่ว่าย่านแต่ว่าบ่ได้ไปไส
ย่านแห้งอือบ่ออกไปเฮือนละดีแล้ว
อืม อืมบ่ได้ไปไส
คันซุยบ่มาให้ก็บ่ได้
เออ <laughs> เออ
โควิดหั่นใด
บ่ไปแล้วแต่ห้านเฮายังบ่ได้สู่ไป
เออ
ค่ะบ่การจำเป็นอะไรเฮาจัง
แม่นแม่นแม่น
บ่มีผู้ใช้นะเฮาบ่
แม่น
อืมถ้ามีผู้ใช้แล้วเฮาบ่ไปเฮาบ่ย่างไปอีกแถวนี่
ยาที่ยาน่ะเจ้าซักบ่วัคซีนซักบ่
ซัก วัคซีน
ซักเข็มหนึ่งนะ
เออตัวจอน
เข็มเดียวแล้วจบเลยบ่เอ่อ
เออจบเปิดจอนสันจอนสันเออ
จอห์นสันเออจอห์นสัน
ซักได้ซักแล้ว
เออได้ซักก็ดีแล้ว
อืม อืมได้บัตรแล้ว
ได้ซักก็บ่ได้หมายความว่าบ่ติดเด้
ฮะ
ติดอยู่มันก็ป้องกันบ่ได้หักติดอยู่แต่ว่าบ่อันตราย
เออ มาหักเอ อมันก็คอยจืดไปเนาะ
มันบ่อันตรายครับพวกบ่ได้ซัก
อืม อืม
มันอันตรายซักกันไว้แต่ก็ดี
อืมเลย อืมซักแล้ว
อืมมาเห็นในภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเก่า
อืม อืม
ภูมิต้านทานเฮานะ
อืม ย่านแหละ
<laughs> ย้านกันหมดเนาะเฮาก็ย้านนะหากจำเป็นได้ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะ
เฮ็ดได้เอ อย่าน เออมันจำเป็นแหละเบิ่งเฮ็ดได้ได
แม่น
ห้องเพิ่นแต่งตั้งเลยเนาะคำบ่เบิ่งก็บ่ได้อยู่เฮ็ดได้ไดอืม
ตะกี้ ตะกี้เพิ่นได้ยินแต่อยู่ต่างประเทศ
อือแม่นนั่นแหละ
บ้านนั้นอยู่ในตีนคันไดนี่ก็มี
อันนี้ตีนกันไดก็แม่นพี่น้องเอ้ย
ก้าวขาออกจากเฮือนแล้วโควิดอ้อมข้างคือยายนี่
อืม อืมอ้อมข้างนะอืม
เฮือนยายเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนพี่น้องนี่
อืมไก่โรงเรียนพี่น้องคนละ
ใกล้โรงเรียนแล้วพัด
คนละภาคคู่อ่ะ
คนละภาคหัวเอาคนมากักตัวอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย
อืมเอาคนมากักอยู่
เอาคนมากักตัวญาติญาติบ่ออกไปเฮือนแต่ซ่านดีคือกัน
ย่าน อืม อืม
บ่ต้องไปทางใด
บ่และบ่ได้ไป
เออ กักอยู่ในนี่แล้วให้แต่ พญายพามบ่
อืมอ่ะ มา ย่านพี่น้องเลยเออย่าน
เหลื่อมเนาะพี่น้อง ย่านแห้ง
เออย่านแห้งเลยย่านคู่มือนี่พี่น้องเลย
มันอยู่ไกลเนาะ
เออไผเป็นหยังกับ มีแต่คือแต่ย่านแต่ว่าโควิด
ย่า เจ็บคอหน่อยหนึ่งไอหน่อยหนึ่งก็ย่า
เออเจ็บคอน้อยหนึ่งกะย่านตกใจ
ห้าวยังว่าโอ้ยเจ็บคอเป็นหวัดอันหนึ่งโอ้ยติดโควิดซะละบ่
อืม เอ นั่งซุยได้เพิ่นเป็นหวัดเป็นไอไปไปไปอย่ามากินน้ำหัวแม่ได้อว่ะกินคนละจอกได้ว่ะ
เออ ให้เพิ่น ให้เพิ่นใส่ผ้าปิดปาก
อืมเพิ่นก็ใช้ผ้าปิดปากเพิ่น
พอใส่ผ้าปิดปากมันสิกันได้หลายเด้อ
เอออย่ามาใกล้แม่เด้อว่าอัน
ปลอดภัยดี อ่ะ
หวัดนี่แต่ข้าวพ่อข้าวแม่เฮาก็ยัง ไปฉุดไปต้มน้ำร้อนกินเฮาว่ะไปอุ่นน้ำร้อนกิน
อืม อืม
แต่ข้าวพ่อข้าวแม่เนาะบ่มียมมียาเนาะ
แม่น
มีแต่กินน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นได้ไข้หวัดน่ะ
แม่นบัด
มันจังเศร้าสั่นหนาวบึนๆเพิ่นก็ จับมาอาบน้ำร้อนแล้ว
บัดอันนี้เพิ่นบ่แม่นไข้หวัดซ้ำ
เอออันนี้ผัดย่านเลยเออบ่เคยได้ยินนะอันนี้ย่านพี่น้องเอ้ย
โควิด เห็นอยู่ต่างประเทศติดมันอันตรายเนาะ
เออเออเห็นแต่ประเทศอื่นมีแต่ตายเป็นเหนื่อยเหนื่อย
อืม
เขตบ้านเฮาก็ย่านเนี่ยนั่นแหละย่านเป็นเหนื่อยเหนื่อยไปกันเออ
บัดนี้มาฮอดตีนคันไดเลย
เออเออ มาหอดตีนกันได้เลย
ลงจากเฮือนกับ ลงจากเฮือนก็บ่ได้
เออบ่แลลงบ่ได้และย่าน
ลงบ่ได้อ่ะ
บ่ได้ไปหลอกไปเที่ยวทั้งนั้นจักเถื่อได้มีแต่นั่งอยู่ที่แรกแต่ก็ออกทั้งทงหน้า
แถว แถวห้านเขาก็อยากขึ้นไปคันยาน
บ่บ่ได้ขึ้นบ่ได้สู่ขึ้นกับบ่การจำเป็นอะไร
อยากหยังให้เด็กน้อยไปซื้อให้
อืมเฮาบ่ได้ไปหล่อๆต่อยๆแล้วเฮาย่าน
แม่นส่วนหลายคันติดติด
อืมบ่เคยได้ยินเฮาย่าน
คันติดผู้เฒ่าแล้วก็
เห็นไผติดก็ยัง
ติดผู้เฒ่าแล้วก็มันไว
อืม
แม่นอีแม่ในเฮือนก็ เราก็บ่ได้ไปทางใดเลย
อืม
บ่นั้นเนาะ
เออ
ไปยายเมื่อละยาย
เออเอาเอาสบายดีสบายดี
สวัสดี
มาก่อนเฒ่า
สวัสดี
ค่ำแล้วจ้าจ้าจ้า